สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมวิชัย ptt ครับ วันนี้ ก็มารีวิวอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้อยู่กับตัว M108S นะครับ 108S นะครับ ตัวนี้ในราคาที่บวกใบมีดนะครับ 1,624,500 นะครับ ตัวนี้เป็น บวกใบมีดนะครับ แต่ถ้าตัวรถ อย่างเดียว1 ล้านเดี๋ยวนะ เอาตามนี้แล้วกันครับบวกใบมีดนะครับ เพราะว่าราคาใบมีดก็อยู่ที่60,000นะครับ 68,500นะครับ ตัวนี้สเปคคร่าวๆครับสเปคคร่าวๆนะครับ ตัวนี้แจ้งราคาผ่อนส่งก่อนนะครับ ส่ง 6 ปีนะครับ ส่ง 6 ปี ตัวนี้ราคาเงินสดอยู่ที่อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ เดี๋ยวนะ อุปกรณ์ 3 ชิ้นไปเลยนะ ใบมีดผานพรวนผานบุกเบิกนะครับ รวม 1,762,000 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ M108S นะครับ ราคาผ่อนแล้วตกบวกดอกเบี้ยเสร็จแล้ว 2,533,840 บาทนะครับ 6 ปีนะครับ ส่งที่ 396,640 บาทต่อปีนะครับ ส่งได้ 6 ปีนะครับผม ตัวนี้นะครับ ก็ ท่านใดที่ถามมานะครับ ผมอาจจะไม่ได้ตอบไปหลายกระทู้แล้วนะครับ ตัวนี้สเปคคร่าวๆนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบ 4 จังหวะนะครับ เป็นเครื่องยนต์ Direct Injection นะครับ อยู่ที่ 108 แรงม้านะครับ แรง ไม่แจ้งแรงบิดอีกแล้วนะ ไม่แจ้งแรงบิด ปริมาตรกระบอกสูบที่ 3,769 ซีซีนะครับผม ตัวนี้นะครับ ก็จำนวนเกียร์ตัวนี้จะเป็น 16 เกียร์เดินหน้า 16 เกียร์ถอยหลังนะครับ หลายท่านก็อยากจะทราบว่า 16 เกียร์ยังไงนะครับ ปกติก็เห็นมีแค่ 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลังนะครับ เรามาดูปุ่มกันนิดนึงนะครับ ผมพาขึ้นมาดูข้างบนนะครับ108นะครับ ตัวนี้จะมี ดูฝั่งนี้นะครับ ดูฝั่งนี้ นะครับ มี high กับ low นะครับ มี high กับ low แล้วก็มีฝั่งนี้นะครับ มีเต่ามีกระต่ายนะครับนี่ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้กันเร่ง มีเต่ากระต่าย นะครับ แล้วก็มีเกียร์เนี่ยเต่ากระต่ายตรงนี้นะฮะ เต่ากระต่ายแล้วก็มีเกียร์หลัก 1 2 3 4นะครับ ก็คือตัวนี้ เวลาใช้ ธรรมดานะครับ เกียร์ธรรมดา เกียร์ธรรมดาก็ใส่ที่ 1เริ่มต้นที่ 1 2 3 4นะครับ ไปที่ low ก่อนนะครับ พอจะเป็นเกียร์ 5ก็ใส่ไปที่ high นะครับ high อันนี้หมายถึงว่าใช้ ถ้าจะเปลี่ยนตัวนี้ต้องหยุดรถนะครับ หยุดรถตัวนี้นะครับ ถ้าจะเปลี่ยนที่ high ก็ high นะครับ จะใช้งาน low ก็ low นะครับ ต้องเปลี่ยนหยุดรถนะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนที่เกียร์หลักตรงนี้นะครับ เกียร์หลักเนี่ย คือวิ่งไปนะครับ ถ้าเป็น high ก็จะเป็นเกียร์ 5นะครับ เมื่อกี้บอกไป 5 6 7 8นะครับ ถ้าเป็นเกียร์เต่า เกียร์ high และ high เต่านะครับเขาเรียก high เต่า พอจะให้เป็น high กระต่ายนะครับ ตบมาทางนี้ครับครั้งหนึ่งนะครับ ตบมานะครับ ตบมาระบบจะทำงานนะครับ ตบมาตบอย่างนี้เลยฮะ ตบแบบแรงๆอย่างนี้เลยกึกมาอย่างนี้นะครับ มันก็จะเป็น high กระต่ายครับ นะครับ เอาง่ายๆแต่มันมีเหมือนกับ4ชุดนะครับ มีเกียร์เหมือน4ชุดนะครับ ตัวเนี้ยเดินหน้าถอยหลังกับ1 2 3นี่ก็จะเป็น8แล้ว พอมีเต่ากระต่ายฝั่งนู้นก็จะเป็น8อีก2ข้างก็จะเป็น16นะครับ อธิบายยังไงดี <laughs> ต้องลองขับแล้วก็ถึงจะรู้ครับมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับนะ ตัวนี้เป็น16เกียร์เดินหน้า16เกียร์ถอยหลังนะครับ ที่นั่งกว้างขวางนะครับ กว้างขวางนะครับ ถังน้ำมันมันจุที่175ลิตรนะครับ ใส่ตรงนี้เลยครับ เติมสะดวก175ลิตรนะครับ ตัวนี้สามารถยกได้ที่ 3,900 กิโลกรัมนะครับ หางยกนะครับ ยกได้ที่ 3,900 กิโลกรัม นะครับ กระบอกช่วยยก2ข้างนะครับ กว้างๆเลยนะครับ เนี่ยฮะ เวทรุ่นนี้ก็จะอยู่ข้างในนะครับ เวทรุ่นนี้อยู่ข้างในนะครับ ก้อนละ100กิโลนะครับ อยู่ข้างใน จะไม่อยู่ข้างนอกนะครับ เนี่ยข้างนอกเนี่ยข้างนอกมีอีกนะครับ มีข้างนอกอีกนะครับ ข้างนอกก็ข้างละ100นะครับ เพราะฉะนั้นเวทเนี่ย ตัวนี้ก้อนละ5เดี๋ยวนะ ผมดูกัน ตัวนี้ก้อนละ50หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ แต่คิดว่า50นะ ตัวนี้ก็100แล้วเนี่ย100กิโลนะครับ ฝั่งข้างใน100กิโลข้างละ200นะครับ ข้างละ200นะครับ200กิโลก็เป็น400กิโลแล้วครับ เฉพาะเวทนะครับ เฉพาะเวทก็400กิโลนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีเวทข้างหน้าอีก200นะครับ200กิโลนะครับ นะฮะ ที่ให้มานะครับหนักๆเลยนะครับของ108นะครับ สังเกต108นะครับท่านจะ เห็นไกลๆ คันใหญ่ๆนะครับก็จะเห็นตัวใบมีดข้างหน้านี้จะมีเป็นฟัน ตัวนี้สามารถ เอาไว้เกตพวกใบหญ้านะครับไล่สับปะรดไล่หญ้าที่ต้องการเกตหญ้าออกจากดินนะครับโดยการปรับเปลี่ยน กลับตัวใบมีดเนี่ยครับ ให้มันอยู่ตัวนี้ไปอยู่ด้านล่างนะครับสามารถกลับได้นะครับเดี๋ยวไปดูวิธีในรถ108นะครับน่าจะมีรีวิวไปก่อนหน้านะครับตัวนี้นะครับ ไว้กวาดหญ้านะครับ คืออธิบาย เวทหน้านิดนึงครับ เวทหน้าของคูโบต้ารุ่น M นะครับจะใช้น้ำหนักเท่ากันหมดเลยนะครับ สังเกตไหมครับนี่ยาวไปเลยเนี่ย นะฮะหนึ่งนะฮะเดี๋ยวให้ตัวนี้นะครับ ไปดูรุ่นนู้นครับเหมือนกันหมดเลยนะครับเนี่ยเหมือนกันหมดเลยเท่ากันขนาดเท่ากันครับจะมีน้ำหนักเท่ากันที่200กิโลกรัมนะครับรวมกับแท่นจับนะครับ ข้างหน้านะฮะเห็นไหมฮะ ถึงจะเป็น108ก็ไม่ได้ใหญ่กว่า95นะครับนี่นะ ถึงจะเป็น70เนี่ยก็ใหญ่ครับใหญ่ๆเหมือนกันนะ เท่ากันนะครับน้ำหนักของเวทหน้าเท่ากันหมดเลยนะครับ สังเกตนะครับ จะไม่มีไซส์อื่นนะครับ ไซส์เดียวกันเลย นะครับ ยางหน้านะครับยางหน้าตัว ของตัวข้างหน้านี่จะเป็นขอบ24นะครับแต่เป็น 13.6 ขอบ24นะครับ 13.6 ขอบ24อ้วนๆนะฮะอย่างนี้นะฮะ ยางหลังก็จะเป็นที่ขอบ34นะ ตัวนี้จะเป็น 18.4 ขอบ34นะครับสูงๆใหญ่ๆกว้างๆนะครับ ถามว่ากินน้ำมันเยอะไหมนะครับหลายท่านลูกค้าบอกกินน้ำมันเยอะไหมคือรถใหญ่มันต้องกินครับ ด้วยอัตราการแบกน้ำหนักไปนะครับท่านดูว่ามีเวทข้างในนะครับน้ำหนักนะครับแล้วก็ เนี่ยฮะอย่าง95ตัวนี้ไม่มีเวทข้างในนะครับเห็นไหมฮะ น้ำหนักก็จะเบากว่าอยู่แล้วเห็นนะครับ เพราะน้ำหนักตัวรถตัวนี้นะครับน้ำหนักตัว108นะครับเดิมๆเลยอยู่ที่ 3,650 กิโลไม่รวมเวทนะครับไม่รวมเวท ไม่รวมเวทแต่ถ้ารวมเวทแล้วก็บวกไปประมาณ600กิโลฮะตัวนี้นะก็ประมาณ4ตันกว่าๆนะครับ เพราะฉะนั้น การที่แบกน้ำหนักนะครับรถขนาดนี้รถใหญ่ขนาดนี้แรงม้าแรงบิดขนาดนี้นะครับน้ำหนักขนาดนี้ก็ต้องมีกินน้ำมันบ้างนะครับถังน้ำมันให้มา175ลิตรนะครับ บางคนบอกมันกินมันซดมันอะไรก็ คือรถใหญ่ครับมันต้องเข้าใจคำว่ารถใหญ่นะ อันนี้เรา ก็ต้องเข้าใจพื้นฐานครับรถเล็กก็กินเล็ก รถเล็กก็กินเล็กครับรถใหญ่ก็กินใหญ่ นะฮะถังน้ำมันไว้ตรงนี้เลยเติมง่ายๆครับเติมง่ายๆสามารถเข้าปั๊มแล้วก็เสียบได้เปิดแล้วก็เสียบใส่เหมือนกับรถกระบะทั่วไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ไฮดรอลิก shuttle นะครับ อย่างที่บอกไปแล้วนะครับไฮดรอลิก shuttle ก็คือเปลี่ยนเกียร์เดินหน้าถอยหลังโดยไม่ต้องหยุดรถและไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับอยู่ใต้คอพวงมาลัยนะครับ ใบมีดก็จะกว้างๆนะครับ2เมตร40นะครับนี่ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับ2เมตร40เนี่ยนะฮะกว้างๆเลย ใหญ่ๆครับใหญ่ๆ เนี่ยเมื่อเทียบกับของตัว95นี่จะต่างกันเลยนะครับของ95 2เมตร10ครับต่างกันที่30เซนนะครับ2เมตร40นะความกว้างใหญ่ๆนะฮะ ก็ ในตัวนี้วิ่งได้ ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 37.26 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับถือว่าเร็วมากนะครับเร็วมาก เร็วกว่าตัว MU57 ครับ MU57 จะวิ่งอยู่ที่ 35.1 ครับ ก็คือตัวนี้ ตัว 95 นี่จะ 95 ก็อยู่ที่ 34 นะครับ 95 นี่จะวิ่งช้ากว่า MU57 นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 37.26 นะครับความเร็วเดินหน้านะครับเดินหน้าถอยหลังนะครับ ก็จุดอื่นก็ ไม่มีอะไรมากครับ แต่หางตัวนี้จะขึ้นลงเร็วนะครับด้วยอัตราปั๊มที่65 ลิตรนะครับ ขึ้นลงเร็วมากนะครับ แต่ก็ยังเป็น แบบปรับไม่ได้เป็นแบบปรับไฮดรอลิกนะครับตัวนี้ก็ยังใช้ที่ขันเกลียวอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นปรับไฮดรอลิกจะเป็นอยู่ในตัว135ตัว135ของคูโบต้านะครับสามารถ ใช้ไฮดรอลิกยืดแขนกลางได้เลยนะครับแต่ตรงนี้ยังเป็นแบบ manual อยู่นะครับปรับเอานะครับ นะฮะหูลากแขนลากขนาดใหญ่เสริมแข็งแรงนะครับ3 ตัน 3 ตัน 9นะครับยกได้3 ตัน 9นะครับผม ก็ส่วนอื่นก็ไม่มีอะไรมากครับให้ดู โดยมวลโดยรวมนะครับ นะฮะ โดยรวม นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็อาจจะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างต้องขออภัยในความผิดพลาดในหลายๆอย่างนะครับ นะครับผมเพราะว่าเราก็ ข้อมูลเทคนิคบางทีมันก็ เวลาใช้งานก็ไม่ตรงกับความเป็นจริงเท่าไหร่ นิดๆหน่อยๆครับ <laughs> อย่าดราม่าแล้วกันครับผม ยังไงก็ใครสนใจก็ติดต่อที่คูโบต้าจักรเกษตรยนต์ครับหนองบัวลำภูนะครับผม สำหรับคลิปนี้หรือติดต่อที่เบอร์โทรวิชัยนะครับ 083-338-3507 ครับ บริการส่งฟรีนะครับบริการส่งฟรีตอนนี้สิ้นปีนะครับมีแถมทองนะครับแถมทอง50 ตังค์นะครับถ้ารุ่นใหญ่อย่างนี้แถมเป็นบาทเลยนะครับท่านใดสนใจก็มานะครับ เบอร์โทร 083-338-3507 ครับ 083-338-3507 ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ